สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สักนิดสักน้อยนะคะ พอได้มีสาระ นี่นะคะ เมื่อเช้านี้แอดบายซื้อต้นหอมนะคะ ซื้อมาตอนเช้า แล้วเอามาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำมื้อเย็นนะคะ ดูสภาพเลยค่ะ ดูสภาพต้นหอมนะคะ เละเลยค่ะ สดสดใหม่ๆ สดสวยเลยนะคะ แล้วก็บวบค่ะบวบนี่มันไม่เกี่ยวนะคะ บวบใบวายเก็บมา แต่ดูสิคะ ดูถั่วนะคะ ถั่ว ดูถั่ว ดูสภาพถั่ว ไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมง ผักจะเปลี่ยนแบบนี้ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร เนี่ย เป็นเพราะเขา เร่งสารนะคะ เร่งฮอร์โมนนะคะ ไม่ใช่ว่าไวๆใส่ตู้เย็นแล้ว ความเย็นจะดูดนะคะ เพราะว่า ผักที่ใส่ด้วยกันมันไม่มี แต่ส่วนมากถั่วเนี่ยไวๆจะไม่ค่อยชอบซื้อนะคะ อันนี้ก็มีประมาณ 6 เม็ด 6 ฝักนะ 10 บาทเนาะ หมด 20 บาทไม่ได้กินอะไรเลย นะคะ จะใช้ก็ไม่ได้ว่าจะผัด โชว์แอตตอมชาแนลหน่อยไม่ได้โชว์เลย ว่าจะผัดถั่ว หมดเลย หมดเลยนะคะ เนี่ยเร่งสารนะคะ เพื่อนๆดูเร่งสารเละเลยค่ะเละเลย เละเลยเละตุ้มเป๊ะด้วย นี่นะคะ อะไรที่สวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆระวังนะคะ ไวๆเป็นห่วงนะคะ แล้วยิ่งหน้าฝนนี่เนาะดูสิคะ น้ำปุ๋ยน้ำอะไรไหลลงไปประคบ ด้วยกันแต่ไวๆก็คงจะได้ใช้แต่บวบของไวๆเนาะที่ไปเก็บมาจากต้นเนาะแต่ส่วนถั่วกับหอมอะ เรียบร้อย นะคะเพื่อนๆ จะซื้ออะไรสวยๆงามๆก็ระมัดระวังด้วยนะคะ บางทีของสวยๆงามๆก็อันตรายนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเล็กๆน้อยๆฝากไว้ด้วยนะคะ ฝนตกนะคะ